ครับมาแล้วครับมาแล้ว Black Bull กระทิงดำครับ รุ่นเวอร์ชั่นอัปเดตใหม่บู <laughs> เป็นรุ่นสั่งทำครับ ก็คือว่าลูกค้าผมเนี่ยเขาต้องการแบบนี้ครับก็เลยจัดให้นะพี่น้องนะ เขาต้องการนะครับ สั่งมา3คนครับสั่งมา3คนนะครับจัดให้คนละเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้ครับตัวสีดำเดี๋ยวพอเป็นภาษาไทยก่อนนะ ตัวสีดำนะครับ ก็ยังคงความเป็นไอ้โทนสีดำด้านบนทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวนี้ครับ แล้วก็ฝาครอบกรองครับยังคงเป็นสีดำแต่ว่าด้านข้างลูกค้าว่าอยากจะได้เป็นสีแดงนะครับ ก็เลยจัดให้ครับสีแดงเนาะ แล้วก็มือจับก็เป็นสีแดงครับ 5M สีแดง แต่ไอ้ตรงนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นสีเขียว เขียวล้วนๆครับได้จัดให้เลยสำหรับลูกค้าท่านนี้เนาะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้สีแดงเนาะฝั่งนี้ก็ยังคงสีแดงเหมือนกันครับ ตรงฝาครอบบาร์ครับ ประมาณนี้ครับ ก็สวยอีกแบบหนึ่งครับ สวยแบบแปลกๆเนาะ ก็นานาจิตตังครับ แล้วแต่คนชอบเนาะแล้วแต่ผู้ใดมักพี่น้อง มาดูเครื่องต่อไปครับเดี๋ยวตัวนี้ออกก่อน ออกไปประมาณนี้ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับลูกค้าบอกว่าไอ้ตรงมือจับเนี่ย อยากให้มันมีหลาย ๆ สีได้ไหมผมก็เลยจัดให้ครับ ก็เอาเป็นฝั่งนี้เป็นสีแดงครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสีเขียวครับ ส่วนด้านบนก็ยังคงความเป็นเดิมๆของมันครับสีเขียวล้วนๆครับ แต่ว่า ไอ้ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าสมมติว่าอยากได้ฝาครอบกรองเนี่ยเป็นสีแดงหรือว่าสีดำเนี่ยก็ได้ครับเดี๋ยวผมทำให้เนาะ ตรงชุดสตาร์ทนะครับ เดิมทีของมันจะเป็นสีเขียวเนาะแต่ว่าลูกค้าท่านนี้ว่าเอาเป็นสีดำก็เลยจัดให้ครับสีดำแบบนี้เนาะ แล้วก็ฝั่งนี้ ก็เป็นสีดำครับ เดิมทีฝั่งนี้จะเป็นสีเขียวนะครับนี่นะตรงฝาครอบบาร์ครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีดำไปนะครับ ก็ได้นะครับ โอเค ส่วนท่านต่อไปนะครับที่ว่าสั่งตัวสีแดงครับเขาบอกว่าสีแดงล้วนมันดูแบบฉูดฉาดเกินเขาอยากให้มัน มีอะไรปนบ้างนะก็เลย ต้องทำแบบนี้เนาะครับ ก็ มือจับก็ยังคงเป็นสองสีนะครับคล้ายๆกับตัวนี้ครับคล้ายๆกับตัวนี้ นะครับ จะต่างกันก็ตรงที่ว่าไอ้ตัวนี้ฝั่งนี้มันจะเป็นสีเขียว แต่ว่าตัวนี้ฝั่งนี้จะเป็นสีแดงครับ สลับกันเนาะ ก็จะเป็นสีแดงครับข้างบนสีแดงทั้งหมดครับ แล้วก็เขียวแดง แล้วก็ตรงฝั่งชุดสตาร์นะครับ ก็จะเอาเป็นสีเขียวแบบนี้ครับ เขียวตัดแดงครับ หรือว่าอยากจะได้สีดำก็ได้ครับ ก็คือผมจัดให้นะจัดให้ได้ครับ จัดให้ได้ตามคำเรียกร้องเลยพี่น้องนะจัดให้ครับ ส่วนฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝาคอบาร์สีเขียวครับนี่ครับ หรือว่าอยากจะได้เป็นไอ้ฝาคอบาร์สีดำก็ได้นะครับเดี๋ยวจัดให้นะตามคำเรียกร้องนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะออกมาแนวนี้ครับ เขียวแดงครับเขียวแดงแดง แล้วก็ อันนี้เขียวแดง ตัวนี้เป็นเขียวเขียวแดงแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู3ตัวทั้งหมดพร้อมกันครับ จืบตัวนี้เนาะประมาณนี้ ตัวนี้ มันก็จะสวยคนละแบบครับ แล้วแต่คนชอบครับ แบบนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็อีกแนวหนึ่งครับ มีแดงปนนิดเดียวครับตัวนี้นะ ครับ แล้วก็นี่ก็เป็นดำเนาะ ดำเขียวครับ ตัวนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งครับ ตัวนี้จะดูเด่นๆขึ้นมาอีกนิดเนาะ ก็เขียวดำแดงครับนะ เขียวดำแดงแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้ ก็จะเป็นแดงดำเขียว คือกันเนาะ <laughs> เขียวดำแดง แดงดำเขียว แต่ว่ามือจับนี่ลูกค้าเพิ่นว่าขอเป็นล้วนๆเลย บ่ต้องผสมครับ สิต่างจากตัวนี้ครับ ต่างจากตัวนี้ที่ว่าลูกค้าต้องการเนี่ยมันมีสองสีแบบนี้ครับ ก็คือนานาจิตตังนะครับ คนเราชอบไม่เหมือนกันครับ ถ้าชอบเหมือนกันก็ประมาณว่าถ้ามักคือกันก็ได้เมียผู้เดียวกันแล้วเนาะพี่น้อง ครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้ โอเคครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับ รีวิวให้ดูเซิร์ฟๆนะครับผม สำหรับ Black Bull กระทิงดำเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดจากปรีชา ร็อคแอนด์ลาว บุยพนาวา